CCN NEWS ข่าวรอบรั้วเทาแดง
วันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู นำโดยนางสาวสุพนันท์พิมพ์ดี ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู นายสุภชัยวงศ์สถิต รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดกิจกรรมวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความกตัญญูกตเวที และความเคารพต่อครูอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และรำลึกในพระคุณครู นอกจากนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี มอบรางวัลการประกวดพานไหว้ครู และมีการจัดนิทรรศการผลงานนักเรียนอีกด้วย
CCN NEWS รายงาน